เอาเลยครับผมอยู่กับผม NayKritTH นะครับและเราอยู่ที่เกม FruitBattlegrounds นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาต่อ อี พี สอง จากคลิปที่แล้วที่สัญญาไว้ว่าจะมาเล่นผลแมกมานะครับซึ่งไอ้ผลแมกมาเนี้ยผมต้องพูดก่อนเลยว่า skill ไม่ครบอย่างที่เห็นเลยมันขาด skill เลขห้านะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหา insert จากฝรั่งมานะครับโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวผลแมกมา วี สอง กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม let's go ทางด้านของรูปร่างหน้าตานะครับก็จะแตกต่างจาก วี หนึ่ง โดยสิ้นเชิงนะครับ วี หนึ่ง เนี่ยเคยทำคลิปรีวิวไปละมันจะเป็นรูปพริกใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นแบบเป็นลูกเลยนะฮะแล้วก็แบบมีความเป็นแมกมาที่สมจริงขึ้นรุนแรงขึ้นนะครับผมซึ่งตัวผลแมกมา วี สอง นะฮะมันจะอยู่ระดับ Legendary นะครับโอกาส ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผลนี้คือ Dragon วี สอง รีวิวไปแล้วคลิปที่แล้วใครไม่ได้ดูไปดูกันได้นะครับ Let's go มาเดี๋ยวเรามาดูว่า Magma วี สอง เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยเขามีทั้งแมกมามีทั้งน้ำแข็งอย่างที่เห็นกันเลยใช่ไหมเนี่ยในนี้เขาน้ำแข็งอันนี้ก็แมกมานะฮะซึ่งผมยังไม่มีรหัสน้ำแข็งให้รีวิวนะครับใครมีก็อย่าลืมมาเข้า Discord ของผมมาลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับลืมบอกไปเลยนะฮะผมสร้าง Discord ใหม่เป็น Community NayKritTH นะครับซึ่งอันเก่าเนี่ยไม่ได้ดูแลแล้วนะครับเพราะว่าผมลืมรหัสเอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นใหม่กับ Discord ใหม่ด้วยกันนะครับมากด play อย่าให้รีรอนะครับผมเสียเวลาวัยรุ่นวัยรุ่นจะดูนะฮะโอเคสำหรับผลแมกมานี้นะครับผม skill ไม่ครบครับ skill สุดท้ายมันใช้แปดสิบหกเลเวลนะฮะแต่ผมเลเวลหกสิบเจ็ดเอาว่าไม่เป็นไรนะครับแมกมานะฮะเวลาโจมตีธรรมดานะครับผมนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเป็นการใช้แมกมามือแมกมาในการตีเลยนะครับนี่ไหมพักหลังนี้เขาก็จะมีลูกเล่นแบบนี้มานะครับซึ่งผมรู้สึกชอบตรงที่ว่าเอฟเฟกต์เขาเป็น สอง ดี นะเพื่อนเห็นไหม อ่าเอฟเฟกต์เป็น สอง ดี นะฮะไม่ใช่ว่า สาม ดี แบบเป็นโมเดลเลยนะครับเออมันก็ถือว่าได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งเนาะ อ่าค่อนข้างสวยเลยมา <laughs> ไปกี้มือ bug เดี๋ยวๆมือใหญ่ bug นี่มือใหญ่ bug โอเคเรามาดูที่ skill แรกกันครับผม skill แรกครับจะเป็นหมัดแมกมาแหละ นี่ซึ่งก็จะสังเกตเลยว่าเอฟเฟกต์สีแมกมาอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดูรุนแรงกว่าอันแรกนะครับผมอ่าตีไปปึ้งนี่ฮะมันก็จะเป็นหมัดแมกมาทั่วไปนะครับอย่างที่บอกอันนี้มันเป็นผล legend มันจะอาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับผมต่อไป skill สองครับ อ่าเวลขึ้นพอดี นี่ เป็นการยิง missile แมกมาซึ่งรู้สึกว่าใช้ไม่ค่อยได้ เฮ้ยโอ้โหมาไงครับพี่โอ้ยมังกรซะด้วย โอ้ combo รัวๆโอ้โห ผมยังไม่ได้ทันเล่นเลยครับพี่ครับนี่ไงมาดีครับสู้ก็สู้ สู้ตาย ยิงไปแล้วโดนหรือเปล่าไม่รู้ฮะ แมกมาฟอร์ skill สามครับ นี่ โอ้โหแล้วผมโดนเล่นแน่นอน ไม่พูดเยอะตายครับผม <laughs> ไอ้นี่โผล่มาจากไหนไม่รู้ มา combo รัวๆไม่ได้เล่นเลยนะครับอืมผมบอกเลยว่าไอ้ map เนี่ยครับใคร combo เก่งนี่คือคุณคือเก่งนะเออค่าหัวเสียไปพันสอง <laughs> ไม่ใช่รหัสผม เอ้ยลืมบอกไปเลยรหัสนี้เป็นรหัสของคนเดิมครับคุณโปรไฟล์ให้ มาครับเดี๋ยวเรามาดู skill สองกันบ้างฮะ skill สองเนี่ยผมรู้สึกคาใจนิดนึงผมรู้สึกว่า missile เขาปล่อยไปน้อย ลองชาร์จนานๆดู อันนี้ก็นานพอควรแล้วอ่ะลองยิงดูฮะ เหมือนมันแบบยิงไปมันก็แรงนะผมรู้สึกว่ามันก็เฉยๆอะ skill สอง <laughs> ไม่ได้เวอร์วังมากก็คือเป็นการยิงแมกมาขึ้นฟ้าแล้วก็หย่อนลงไปในจังหวะที่อ่าในตรงมาโลเลงเนาะเออนะฮะ แล้วมันก็จะมีอันที่มันแบบแตกพวกไปอะเออมันไปทางไหนไม่รู้อะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคมาครับ skill สาม Magma Floor ครับผมก็คือจะเป็นการเรียกพื้นแมกมาขึ้นมาครับ นี่ เท่มากใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆนะใหญ่มากๆครับผมนี่ฮะเป็นไงต่อไปเลขสี่ครับผม นี่ฮะจะเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็โจมตีนั่นเองประมาณนี้ส่วนไอเลขห้านะครับเจ้าของรหัสเขาบอกว่ามันก็คือการบินแล้วก็มี damage เดี๋ยวผมจะขึ้น insert จากฝรั่งให้กันแล้วกันนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆมาครับเมื่อเราทำความเข้าใจ skill อะไรครบหมดแล้วก็ไปสู้เลยดีกว่า ข้างหน้ามีตัวนึงครับเพื่อนๆฮะสวัสดีครับลูกพี่ ยิงไปแล้วครับ skill สองสามารถอันนี้ได้นะเพื่อนนะใช้ในใช้แล้วก็เดินได้นะฮะ ปึ้งโอเค Magma Floor สวยครับ แตกครับผม แล้วไอ้ตัวนี้ฮะมังกรมาครับผม ไอ้มังกรมาแล้วโอ้โห ผมพูดเลยนะฮะว่าแมกมาเนี่ย burning เขาเรียกว่าอะไรติด burning แรงมากนะครับเพราะฉะนั้นเป็นผลที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยผมหาไอ้มังกรไม่เจอแล้ววะไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ใครไม่รู้พ่นไฟใส่ผมอยู่อะเฮ้ยนี่ไงโอ้โห รอบโจมตี รอบโจมตีเหรอพี่ โอ้ย หมัดแมกมาไปก่อนครับผมมาดิครับ โอ้ยผลยัง ยิงไปแล้วโอเคไม่รู้โดนไม่โดนไม่รู้แต่ Magma Fall ครับผมโดนสองฮะ โดนสองแล้วยังไงครับแตกคู่หรือเปล่า มีตัวหนึ่งถึกมาก ล่วงไปหนึ่งครับผมโอเคแต่มีตัวหนึ่งที่ยังไม่ตายนะฮะ เขาอยู่ตรงนี้ ยิงไปแล้วโดนด้วยโอ้โห damage แรง พุ่งไปแล้วผมโดนครับผม ตีต่อฮะ ล่วงครับผมโอ้โหเจอฝ่ามืออรหันต์ไปหนึ่งที triple kill เล่นมันอยู่นะฮะ skill ค่อนข้างทำความเข้าใจง่ายแล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายนะเพื่อนๆนะ อ่าไอ้ยิ่ง skill สองเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีละเออพอเห็นผลดีแล้วคือมันเดินระหว่างใช้ได้เพื่อนๆเห็นไหม อ่านะฮะโอเค แถมเร็วด้วยนะนี่นี่เร็วด้วยนะครับอืมค่อนข้างเฟี้ยวเลยข้างหน้ามีผลโมจิฮะ ต้องเล่นหน่อยแล้วช็อตนี้ แหม สู้กันอยู่ด้วยขออนุญาตเล่นด้วยครับพี่ ผมขอเล่นด้วยครับ พุ่งไปแล้วโหไม่โดนนะโดนโมจิเล่นแล้วกู ให้ตายเตอะ แมกมาฟลอร์ ไม่โดนครับเขาเล่นผมกลางอากาศ ยิง สวย โดนครับผม skill สองโกงอยู่ฮะ skill แรกต่อครับผม สวยครับ โอเคเจ็บหนักเจ็บหนักโอ้โหไอตัวนี้ลาสจริงๆผมก็กลับมาลาสเขาแหละ <laughs> นะครับโอเค พุ่งไปพุ่งมาไม่ต้องเล่นแล้วไหมพี่ชนนี้ พุ่งมาแล้วผมโดนครับเรียบร้อยต่างคนต่างโดนฮะ หรือเปล่า ยิง สวยโดน missile ยิง เอาไม่โดนไม่โดนโอ้โหอันนี้ผลยางนะฮะ missile ยิง โดน เรียบร้อยล่วงครับผมติด cooldown ครับผมอ่าอย่างมันแต่คือ stamina ผมแทบไม่มีนะตอนนี้เห็นไหมเอ้ยข้างหน้าผลมังกรนี่หว่า ล่อแม่งเดี๋ยวเออแก้แค้นแก้แค้น ไอเราก็เลยขี้แค้นซะด้วยใครดูมาถึงตรงนี้นะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปลุยผลมังกรดีกว่าไม่แค่นี้ต้องชำระนะครับไม่ชำระก็ชำแหลกแล้วตอนนี้เออเรียกอะไรกูมาแววครับลูกพี่ผมมาแล้วครับลูกพี่ผมมาแล้วครับลูกพี่ ผมมาแล้วใครก็ไม่รู้พุ่งไปแล้วไม่โดน <laughs> อะไรครับเนี่ย ยิงสวย บุญผลไฟผลไฟผลไฟบินได้ผลไฟมันบินได้ ยิง แมกมาฟลอร์มาแล้วครับพี่ เออ เออเอาโดนโมจิต่อยเอาเอาเอา เออเจริญรุ่งเรืองเลยมึงเอ้ยเออ สวยครับ โหมังกรนี้ก็ตึงฮะมังกรนี้ก็ตึงใช่ย่อยนะครับเนี่ยมัน skill สี่มันไม่ค่อยโดนว่ะ อุ้ยนี่มังกร วี สองนี่โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god <laughs> มังกร วี สอง โอเคสไปเดอร์แมนเหรอครับ ยิงไปแล้วยิงโดนมังกร วี สองครับเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหจอเอียงเลยทีนี้ สวัสดีครับพี่มังกรแบกมาฟอร์ไปก่อนเรียบร้อยครับผมโดนกดฮะ combo ยาวๆนี่ไอ้ skill แบ็กมาฟอร์เนี่ยเราค่อนข้างเป็นเป้านิ่งนิดนึงครับต้องระวังหน่อย โอเค ยิงมังกรครับเราเน้นไปที่มังกรนะฮะโอ้ย โอ้ยยิงอัดอย่างงี้มึงไม่เอากูตายแล้วเหรอ มึงกะเล่นเอาตายได้ไหมโอ้โหตบด้วย <laughs> เสียงตบอย่างเฟี้ยว โอ้ย combo ต่อรัวๆ โอ้ยไม่ไหวตอนนี้ ไม่ไหว ไม่ไหว ตบโดนแม่มาตบบ้างอือหือโดนพายุตบครับ แล้วก็เผาแล้วเขาก็เผาปะเรียบร้อยฮะโอ้โหเสียอีกพันหนึ่ง <laughs> เสียโคตรเยอะ เสียเยอะจัดโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปสำหรับวันนี้ครับผมผลแมกมา วี สอง ครับดูความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับและก็มี Discord ใหม่ด้วยนะอย่าลืมเข้ามากันได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ